ใน core value ของเราอะฮะมี possible เราต้องเชื่อมั่นตัวเองก่อนว่าเราสามารถทำได้ learning and growth เราคิดว่าเฮ้ยเออชีวิตของพวกเราทุกคนเนี่ยมันคือการเรียนรู้ฮะทุกคนต้องพัฒนาตัวเอง ไม่ว่าจะอยู่กับเราหรือว่าคุณจะไปทำอะไรด้วยตัวเออต่อไปในอนาคตฮะเออคุณต้อง learning and growth ต้องศึกษาชีวิตและพัฒนาชีวิตต่อไป เรามี core value ตัวอีกตัวหนึ่งคือ unity ฮะความเป็นครอบครัว เราสร้างความเป็นครอบครัว และตัวสุดท้ายตัวสำคัญคือ sustainability อันนี้เป็น core value ของเรา แล้วเราก็พยายามนำ core value เนี้ยกระจายไปให้กับพนักงานทุกท่าน จริงๆ แล้วการวัดประเมินพนักงานว่าเฮ้ยคุณเป็นคนคนที่เก่งคนที่ดี เราดู core value ทั้ง สี่ ตัวของเราด้วย เพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้มันเป็นสิ่งหนึ่งที่ที่บริษัทฮะที่องค์กรพยายามจะส่งเสริม พูดถึงอุตสาหกรรมน้ำตาลหลายๆคนอาจจะไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเราใช้พลังงานสะอาดเยอะมาก การผลิตน้ำตาลเนี่ยเรามีการเอาอ้อยมาบีบน้ำใช่ไหมครับคิดถึงภาพอ้อยคั้นน้ำฮะแต่ลูกหีบของโรงงานนี่มันจะไซส์ใหญ่มากฮะก็จะบีบน้ำออกมา สิ่งที่เหลือเนี่ยจะเป็นกากเเขาเรียกว่ากากชานอ้อย เราใช้กากชานอ้อยเนี่ยหรือเรียกว่า biomass เนี่ยเป็นเชื้อเพลิงในการผลิตพลังงานทั้งหมดที่ใช้ในโรงงาน เราไม่มีการใช้ถ่านหิน ไม่มีการใช้น้ำมันฮะในการผลิตถึงแม้ไฟฟ้าเราก็ผลิตเองใช้เอง และยังมีพลังงานไฟฟ้าเหลือที่จะส่งให้กับ grid ฮะช่วยลดการ import การเผา fossil fuel ฮะครับที่จะก่อให้เกิดมลพิษได้ แนวทางการลดคาร์บอนของเราเนี่ยตอนนี้เราก็พยายามศึกษาว่าเราจะลดเพิ่มเติมได้อย่างไรบ้าง อันที่หนึ่งคือเราใช้พลังงานสีเขียวเขาเรียกว่าเยอะมาก รถโฟล์คลิฟต์อะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยที่ใช้ในโรงงานเนี่ยเราก็เปลี่ยนมาเป็นใช้รถ อี วี ใช้ไฟฟ้า ซึ่งไฟฟ้าของเราก็ใช้ไฟฟ้าจากพลังงานสะอาดฮะใช้ไฟฟ้าจาก biomass ฮะก็พยายามจะให้มันเป็นอุตสาหกรรมสีเขียวให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้
เราน้อมนำศาสตร์ของพระราชาสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืน คือการเข้าใจเข้าถึงและพัฒนานะครับมาเป็นแนวทางและหลักการในการดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องนะครับไม่ว่าในการที่จะนำวัสดุที่เหลือใช้หรือว่าส่วนต่างๆของอ้อยเนี่ยมาหมุนเวียนเพื่อให้เกิดประโยชน์ ไม่ว่าจะเป็นกากขี้โคลนเขาเรียกขี้โคลนนะครับจริงๆมันคือขี้หม้อกรอง ซึ่งแทนที่จะนำไปทิ้งหรือว่านำไปกำจัดเป็นของเสีย เราก็นำมาใช้บำรุงดินบำรุงไร่อ้อย มันก็ย้อนกลับไป สู่ธรรมชาติ แล้วก็ในโรงงานของเราเราก็ใช้กากอ้อยในการผลิตไฟฟ้าอยู่แล้ว ก็เป็นสิ่งที่ลดการใช้น้ำมันหรือว่าเชื้อเพลิงที่ก่อให้เกิดมลพิษ การพัฒนาของเราก็คือเราก็พยายามนำนวัตกรรมเทคโนโลยีสมัยใหม่ เพื่อที่จะพัฒนาในส่วนของเส้นใบมาสู่เส้นใยทอร่วมกับผ้าฝ้ายทำให้เกิดรายได้แล้วก็มูลค่าเพิ่มให้กับท้องถิ่น
จุดเด่นเราคงอาจจะเป็นเรื่องความยั่งยืนกับชาวไร่นะที่เรา เน้นเรื่องนี้เป็นเป็นส่วนใหญ่นะครับเรามีการ ดูแล ให้ให้ชาวไร่มีความเจริญรุ่งเรืองนะครับมีรายได้ที่ดีเราจะมี อาร์ แอนด์ ดี มีวิชาการมี call center เป็นต้น
เราพยายามเน้นเรื่อง อี เอส จี เป็นหลักอยู่ ทำไงให้เรื่องสิ่งแวดล้อม เพราะตอนนี้เรื่องสิ่งแวดล้อมเป็นเรื่องที่สำคัญมาก ก็พยายามทำไงให้เป็น Waste Zero ในปี สองพันสามสิบ ก่อน แล้วก็เรื่องโซเชียล พนักงานเองก็มีส่วนตรงนี้เป็นอย่างมาก แต่ที่ผมบอกสำคัญที่สุดก็เรื่องธรรมาภิบาลนะ การทำไงให้เขารู้สึกว่าเราไม่เอาเปรียบเขา และเขารู้สึกได้ได้รับความยุติธรรมในการทำงาน ก็ถ้าเกิดเราทำตรงนี้ผมคิดว่าเขาก็จะทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ ตั้งใจที่ทำงานแล้วทำงานอย่างมีความสุขด้วย